ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ KROOPLE จะพามาทำวิธีการทำไส้หมูนะคะะเพื่อที่จะย่างนะคะ ย่างไส้หมูทานนะคะ แต่เป็นไส้หมูตัวเล็กๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ โขลกพริกโอ้พริกไทยนะคะ ตะไคร้แล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ตามด้วยซอสนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ หรือรสดีนะคะ ใส่ตามใจชอบเลย แล้วก็ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ ใส่หลายแสบหลายนะจ้า ตัวนี้นะ เติมเกลือลงไปน้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใช้ถนัดนะคะ มือล้างสะอาดแล้วทำเองกินเองนะคะ ต่อไปนะคะ น้องมุกจะทำการเปียไส้นะคะ เพื่อที่จะให้มันสวยๆนะคะ ไส้หมู ไส้หมูเล็กๆนะคะ ที่เขาเอามาหั่นนะคะ เครื่องในเราก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้มาย่างนะคะ อันนี้คือเราซื้อไส้ที่เขาล้างมาแล้ว แต่ว่าก็เราก็มาล้างอีกรอบนะคะ อันนี้คือแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ที่เห็นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยกำลังเปียไส้ให้สวยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ นี่เสร็จแล้ว เปียไส้นะคะ นี่ หมักไว้นะคะ เอามาย่างในหม้ออบนะคะ เห็นไหมคะ นี่กำลังสุกแล้ว ทำน้ำจิ้มรอเลยนะคะ น้ำจิ้มก็มีรากผักชีนะคะ กระเทียม พริกสดนะคะ น้ำน้ำตาล ผงชูรส แล้วก็น้ำปลานะคะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ แซ่บๆนะคะเนี่ย จิ้ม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 มามาค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวกเครื่องในนะคะ เป็นเป็นตับ เป็นอะไรของหมูนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นไส้อ่าไส้กำลังสุกแล้วนะคะ อันนี้คือไส้เล็กๆนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ไส้สุกแล้ว เรามาชิมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นไส้หมูเล็กนะคะ อร่อยนะคะ แซ่บอย่าบอกใครนะคะ ลองไปทำทานกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพ สิเพ สิเพ แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพ